มื้อเย็นอยากกินอะไรแซ่บๆ ตกเย็นมาก็หิวไม่รู้จะกินอะไรนี่เลยจ้า แซ่บๆยามเย็นจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย ปอกกระเทียมมีพริกแห้งทุกคนว่าเป็นเมนูอะไร วันนี้เราจะมาทำส้มตำถั่วกันจ้า หันไปหาผู้ชายผู้ชายบอกเอาแซ่บๆเลยนะ เมนูโปรดเมนูมักเขาเลยแหละเมนูนี้ตำถั่วบ้านๆปลาร้าช่ำๆไปเลย สิ่งที่อีฉันไม่ชอบก็มาจนได้ตำพริกอีกแล้วจ้าไม่ชอบเลยจริงๆ ไม่ค่อยจะมีแรงตำตำก็ไม่ค่อยละเอียดละเอียดยากมากนะจะบอกว่าพริกก็ฉุนมากเลยทุกคนดูไอฉุนจริง ๆตำต่อไปเรื่อยๆเลยจ้าจนกว่าพริกจะละเอียดแต่ถ้าจะใช้เครื่องมันก็ไม่แซ่บอีกอะเนาะทุกคน วัตถุดิบของเราวันนี้มีนี่จ้ามะเขือเทศแล้วก็มะเขือจ้าขาดไม่ได้ก็ถั่วฝักยาวเลยจ้า เครื่องเยอะแบบนี้อร่อยฉ่ำแน่นอน เราก็จะมาเด็ดถั่วฝักยาวกันเลย เราจะใช้เด็ดเอานะ ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าหักถั่วฝักยาวไหมทุกคน ถ้าหั่นฟังว่ามันไม่อร่อยน่าต้องหักแบบนี้นะรู้ได้ไงดูเขามาเหมือนกันจ้า เราจะตำถั่วก่อนนะ ให้มันละเอียดก่อนแล้วค่อยไปปรุงรสกัน เพราะถ้าเป็นตำมะละกอเราจะปรุงรสก่อนตำใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นถั่วเราจะต้องตำก่อนให้มันละเอียดก่อน ให้มันมีความแตกๆอะทุกคน เพราะไม่งั้นถ้าเราปรุงรสไปก่อนแล้วตำเอ้ยกระเด็นแน่นอน แล้วก็จะแตกก็จะละเอียดโอ้ยยากเหลือเกินตำถั่วก็ตำต่อไปให้ละเอียดเลยจ้าตำให้ได้แบบนี้เลย จะเอาละเอียดขนาดไหนแล้วแต่ทุกคนชอบ แล้วก็มาหั่นมะเขือเทศกันเลยจ้า เคยเห็นไหมคะร้านส้มตำไหมเออเขาหั่นแบบเซียนมากๆเลยทุกคน หั่นแบบชุบชับชุบชับเห็นวิธีการหั่นเออแล้วก็น่าแซ่บเราก็อยากทำบ้างแต่ก็ไม่ได้ด้วยความที่เขาทำนานกว่าและชำนาญกว่าเนาะตำบ่อยไอเราก็นานๆทีเดี๋ยวมันจะเข้ามือเอานะจ๊ะทุกคนดูเห็นไหมเอออยากทำเหมือนเขาบ้างเออเฉือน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 ลงไปอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วมันน่าแซ่บดีก็อยากทำบ้างดูชิ้นเบ้อเร่อเลยได้แหละได้แหละเนาะใส่มะเขือเทศแล้วก็มะเขือตำต่อไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำมะขามที่เราคั้นไว้ เอาแบบแซ่บๆรสจัดจ้านไปเลยจ้ารอบนี้ตำกินเองเราจะปรุงกี่สิบรอบก็ได้ ตามด้วยปลาร้าจ้าปลาร้าร้านนี้เด็ดมากทุกคน เป็นปลาร้าที่หอมมากๆซื้อเจ้านี้ประจำเลยจ้า และดูหน้าคนได้กินปลาร้าโอ้โหคงจะแซ่บน่าดูปลาร้าน้ำจำๆเป็นเลยจ้า ใส่เท่าไหร่ตามใจทุกคนเลยนะปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า ต่อไปตามด้วยน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บจ้า เออแต่ทำไมตำส้มตำต้องใส่น้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บทุกคน ใส่น้ำตาลทรายมันรู้สึกไม่แซ่บไม่นัวเนาะเขาใส่แต่น้ำตาลปี๊บกันนี่จ้า ต่อไปปูดองเลยจ้า ปูนาดองของมักของโปรดของคุณชายเขาเลยใส่เยอะๆเลยจ้า เห็นนางกินแล้วก็ชื่นใจโอ้โห กินแบบไม่เหลืออะไรเลยเคี้ยวทุกอย่างปูดองไม่มีเหลือ ก็ใส่แบบจุกๆไปเลยจ้าตำต่อไม่รอช้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคน และให้ดูท่าต่อตำแม่เหมือนมืออาชีพเอาหรอกยังงงๆกับมือตัวเองอยู่เลย เสร็จแล้วทุกคนส้มตำถั่วของเราฟังจะไม่ใส่น้ำปลานะ เพราะว่าปลาร้ามันก็น่าจะเค็มแล้วอ๋อเกือบลืมเลยผงนัวทุกคนลืมใส่ผงนัวนิดหน่อยพอนะจ๊ะเดี๋ยวขนร่วงมะนาวฟางก็ไม่ได้ใส่นะ เพราะว่ามันหมดก็เลยเออเอาเท่าที่มีไปก่อน โอ้ยซิมแล้วก็แซ่บหลายจ้าตำถั่วของเราเสร็จแล้ว ง่ายมากๆเมนูมื้อเย็นวันนี้ตำถั่วแซ่บๆจ้าแป๊บเดียวได้กินแล้วทุกคน จัดจานกันเลยจ้าตำถั่วของเราไปลองทำกันดูนะตำถั่ว ง่ายๆเลยจ้า
และให้
ดูสิปลาร้าฉ่ำๆแบบนี้เลยไม่เป็นก็หัดทำจ้าฟางก็เป็นเหมือนกัน
ทำ
เมื่อก่อนฟางก็ไม่เป็นหัดทำไปเรื่อยๆก็อร่อยเองไม่อร่อยก็ไม่รู้แต่นางกินได้ก็โอเค
หรือ
กว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างก็เค็มจ๋ามาเหมือนกันจ้า บางเมนูยังเค็มอยู่เลยทุกวันนี้ไปทำมาเดี๋ยวมันก็อร่อยเอง
ทำ
แต่ถ้าไม่อร่อยก็ต้องกินจ้า
เสร็จ
แล้วตำถั่วของเราทุกคนน่ากินไหมคอมเมนต์มาหน่อยว่าข้าวฟ่างทำผิดตรงไหนคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะนี่ทำตามความเข้าใจของตัวเองเลยข้าวของผู้ชายจะมีอย่างเดียวไปไม่ได้
หรือ กับ
มีส้มตำก็ต้องมีสามชั้นทอดน้ำปลาทุกคนน่ากินไหม
สาม
ชั้นทอดน้ำปลาจ้า อันนี้ข้าวฟ่างหมักเองเลย เอามากินกับตำถั่วของเรา
ป๊าด
มื้อนี้แซ่บแน่นอนจ้า ดูชิ้นอย่างนี้เลย ใหญ่ ๆ เลยหั่นกันเลยจ้า
เติม
ดูสิสามชั้นแบบฉ่ำๆเลยทุกคน มื้อนี้ฟินแน่นอนแล้วให้ดูชิ้นสามชั้นนะโอ้โหน่ากินไหมทุกคน เป็นแฟนเราไม่อดตายแน่นอน ไม่เก่งแต่ขยันจ้า
ขยัน
ทำขยันหัดเดี๋ยวมันก็ดีเองมันนักสู้อยู่แล้ว
เรา
และสามชั้นช่ำๆแบบนี้เลยทุกคนแหน่สามชั้นไม่พอเรามีแคบหมูเสริมมาให้ด้วยร้านส้มตำข้าวฟ่างพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าถั่วหมูสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็แคบหมูน่ากินไหมทุกคนไม่หมดเรามีขนมจีนให้อีกจ้าตัวไปกินเลยจ้าบ๊ายบายจ้า
ตำ ยัง ขอ